ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 23 ปี จำนวนเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,600 บาท จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ประกันสังคมนะครับมีถ้าคุณส่งเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับ คุณจะมีสิทธิ์ได้รับบำนาญชราภาพนะครับ ซึ่งจะได้รับ ต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดของเงินบำนาญชราภาพนะครับ เราต้องมารู้กันก่อนว่าตัวเงินชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบนะครับ ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นเองสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินสมทบกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์จะรับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เท่ากับ 66 ลบ 42 ก็ 24 ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน ซึ่งจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับที่จั่วหัวไปนะ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 23 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,600 บาท วิธีการคิดนะครับ เราต้องหาส่วนเกินของจำนวนปีที่ส่งประกันสังคมก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มนะเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้เอา 23 ตั้งลบ 15 เท่ากับ 8 ปีส่วนเกินนะครับ ทุกๆ 12 เดือนได้ 1.5% นะครับ ก็ 1.5 คูณ 8 เลยนะครับ 1.5 คูณ 8 เท่ากับ 12% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมที่ได้อยู่แล้วนะ บวกกับ 12% ที่จะได้เพิ่มเป็น 32% 32% ของ 14,600 บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 4,672 บาทนะครับ ได้รับทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย ก่อนจากกัน นะครับ ฝากกันหน่อยนะครับ กับสิทธิสูงสุดของประกันสังคมแบบใหม่นะครับ คือร่างกฎกระทรวงกำหนดเพดานค่าจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่กำลังเปิดให้รับฟังความคิดเห็นนะครับ กับร่างกฎกระทรวงตัวนี้นะ เป็นการปรับเพดานรายได้เงินสมทบนะครับใหม่ เนื่องจากอะไรนะครับ เนื่องจากฐานเงินสมทบเดิมนะครับ กฎกระทรวงฉบับที่ 7 ปี 2538 นะครับออกตามความในพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช 2533 ได้กำหนดค่าจ้างขั้นสูงที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตรา 33 ไว้ไม่เกิน 15,000 บาทซึ่งใช้บังคับมาตั้งแต่ 30 มีนาคม 2538 คิดดูว่าใช้บังคับมากี่สิบปีนะครับ จึงสมควรนะครับปรับปรุงให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันและเป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ เพื่อความเพียงพอของสิทธิประโยชน์ที่เป็นเงินทดแทน การขาดรายได้นะครับและเพิ่มรายได้ให้กับกองทุน รองรับรายจ่ายเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มสูงขึ้นในแต่ละปีนะครับเพื่อเป็นการกระจายรายได้จากผู้มีรายได้มากไปสู่ผู้มีรายได้น้อยในระบบประกันสังคมนะครับและเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบประกันสังคมนั่นเองนะครับแน่นอนการเพิ่มเพดานนะครับ ทำให้สิทธิประโยชน์อื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าหลายท่าน คงกังวลนะครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยอาจจะกังวลในเรื่องของ เพดานนี้นะจะส่งผลกระทบต่อ คุณหรือเปล่าคือเนื่องจากเพดานมันปรับขึ้นตามรายได้นะครับคือถ้าเกิดคุณรายได้ไม่ถึงเนี่ยคุณก็ จ่ายเท่าเดิมนั่นแหละไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าคุณรายได้เท่าเดิมรายได้ไม่เกิน 15,000 สมมตินะรายได้ไม่เกิน 15,000 คุณก็ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่ม จำนวนเงินที่สมทบเขาเพิ่มเพดานรายได้เงินสมทบนะครับ 5% ยังเหมือนเดิมเป๊ะแต่เพดานเพิ่มมากขึ้น ผลกระทบนะครับที่จะถูกหักเพิ่มมากขึ้นคือคนที่มีรายได้เกิน 15,000 นะครับ ซึ่งจะต้องส่งเงินเข้าประกันสังคมมากขึ้นนั่นเองแต่แน่นอน ผลกระทบมาพร้อมกับ ผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ก็เพิ่มมากขึ้นในส่วนอื่นๆนะครับที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอย่างเช่นเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับจากเดิม 7,500 บาทต่อเดือนอันนี้สำหรับกรณีที่ถูกเลิกจ้างนะ จะเพิ่มขึ้นนะสำหรับเงินเดือน เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มเป็น 11,500 บาทต่อเดือนอันนี้สูงสุดเลยนะ ส่วนเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยนะครับจากเดิม250วันเพิ่มขึ้นเป็น383วันนะครับ กรณีทดแทนกรณีทุพพลภาพจากเดิมนะครับ สูงสุด 7,500 บาทจะเพิ่มขึ้นเป็น 11,500 บาทเห็นไหม อะไรๆต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นเงินบำนาญนะครับ จากเดิมนะที่ถ้าส่ง15ปีได้ 3,000 บาทนะครับ จะเพิ่มขึ้นสูงสุดคือ 4,600 บาท จากเดิมนะครับถ้าตัวอย่างคุณส่งมา25ปี ด้วย25ปีได้ 5,250 บาทนะบำนาญตัวนี้ คุณก็จะได้เป็น 8,050 บาทสูงขึ้นไหมเห็นไหมต่างกันเลยนะ เงินสงเคราะห์กรณีลาคลอดนะครับจากเดิม 22,500 ครั้งนะครับต่อครั้ง เพิ่มเป็น 34,500 ต่อ ครั้งนะครับต่อครั้ง ก็คือเพิ่มเงินในกรณีลาคลอดนะครับได้ 34,500 บาทต่อครั้งกรณีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะครับจากเดิม 30,000 บาทเพิ่มเป็น 46,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม นะครับเห็นไหมว่า เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะไม่ใช่แค่ว่า เพิ่มเงินสมทบนะครับแล้วลดผลประโยชน์ไม่ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนะครับเพราะนั้นสามารถไปดูรับฟังความคิดเห็นได้ประกันสังคมแบบใหม่เริ่มเมื่อใดนะครับ เมื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับเริ่มจริงๆจะเริ่มปี 67 แต่เริ่มเป็นอัตรานะครับค่อยๆปรับนะไม่ใช่ปรับทีเดียวปุ๊บอ้าวคนรายได้ 23,000 เสีย 1,150 เลยเดี๋ยวมันจะตื่นน้ำเพราะนั้นต้องค่อยๆปรับไปนะครับ ก็คือ รายได้นะครับช่วง2ปี 2567 นะครับถึง 2569 รายได้จะปรับสูงสุดคือ 17,500 บาทตันที่ 17,500 บาทซึ่งจะส่งนะ875 บาทต่อเดือน ส่วนปี 2570 ถึง 2572 รายได้จะตันที่รายได้ ฐานสูงสุดของเงินสมทบนะครับจะตันที่ 20,000 บาทส่ง 1,000 บาท 2573 เป็นต้นไปนะครับ 2573 ขึ้นไป เงินสมทบนะครับเพดานเงินสมทบจะตันที่ 23,000 บาทส่ง 1,150 บาทนะครับ นะก็ค่อยๆปรับไปนะครับค่อยๆปรับไปเพราะนั้น หวังว่า นะครับตัวแบบใหม่จะเป็นประโยชน์เพราะนั้น ใครนะครับอยากดูรายละเอียดนะครับ เข้าเว็บไซต์นี้เลยเดี๋ยวผมเปิดเว็บไซต์ให้นะครับ เว็บไซต์ ระบบกลางทางกฎหมายนะครับจะมีร่างนะครับให้เปิดรับฟังความคิดเห็นอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ปิดรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับไปอ่านรายละเอียดได้นะครับคือโดยรวมนะต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าโดยรวมเนี่ย ผลประโยชน์ ตกอยู่กับเรานั่นแหละนะครับผลประโยชน์เรื่องประกันสังคมตกอยู่กับเราผมพยายามพูด เรื่องประกันสังคมเพราะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคนทำงานอย่างเราท่านๆและมันเป็นประโยชน์มากนะครับอย่ามองว่าประกันสังคมหักไปแล้วไม่ได้ใช้อะไรคุณผมขอบอกเลยการที่คุณไม่ได้ใช้บางทีอย่างเช่นการเจ็บป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องดีไม่ใช้เจ็บป่วยเป็นเรื่องดีไม่ใช้กรณีว่างงานเป็นเรื่องดีแต่เมื่อใดก็ตามที่เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างเช่นเกิดเหตุของการเจ็บป่วย คุณจะพบว่าประกันสังคมมีประโยชน์มหาศาลในการดูแลคุณเลยโดยเฉพาะใครที่เป็นโรคร้ายนะโรคร้ายแรงที่ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานะครับใช้เครื่องไม้เครื่องมือ นะครับระดมสรรพกำลังนะครับซึ่งถ้าไป เสียเงินเอง อาจจะต้องเสียค่ารักษาเป็นล้าน แต่ประกันสังคมนะครับรักษาคุณฟรี ส่วนในเรื่องของการว่างงาน เมื่อมันมีเหตุให้ต้องว่างงานอาจจะเพราะคุณว่างงานเองหรือมีเหตุถูกเลิกจ้างนะครับ หรือสิ้นสุดสัญญาจ้างก็ตามคุณก็ได้รับผลประโยชน์นะครับ จากเงินทดแทนกรณีว่างงานในการช่วยประคับประคองในระหว่างที่คุณกำลังหางานใหม่ๆเนี่ยมันช่วยคุณได้หรือแม้กระทั่งกรณีคุณเสียชีวิตทายาทก็จะมีเงินนะครับในการ ไปทำศพของคุณนะครับแล้วก็บางส่วนเงินบางส่วนก็จะเป็นเงินที่ ดูแลลูกหลานคุณนะครับ รวมไปถึงเงินในกรณีชราภาพด้วยเช่นเดียวกัน ต่อให้คุณยังไม่ได้รับ บำนาญชราภาพเลยและเสียชีวิตทายาทก็จะได้รับบำนาญชราบำเหน็จนะครับเป็นเงินก้อน คุณด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นที่ส่งไปไม่เสียหายนะครับที่ส่งไปไม่เสียหายเลยเดี๋ยวไว้ผมมาลองคำนวณให้ดูว่าถ้าผมเริ่มทำงานจากตรงนี้ถึง อายุเท่านี้นะครับและส่งประกันสังคมมาเท่านี้นะครับ แล้วได้รับบำนาญ นะครับต่อเดือน ถ้ามันจะคุ้มกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคำนวณให้ดูเลยจะได้เห็นเป็นภาพรวมนะครับว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มแต่โดยรวมเนี่ยมันคุ้มอยู่แล้วล่ะในเรื่องของสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ นะฝากกันไว้นะ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ